สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 28 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของปอดอักเสบ ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนแต่ว่าตอนนี้มีการสั่งการให้จับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอาจจะมีความเป็นปริศนาอยู่ในตัวเดี๋ยวพูดคุยกับศาสตราจารย์วสันต์ จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้เรื่องของ คำแนะนำในการจับสังเกตว่า คนที่เราสนทนาด้วยนะครับเป็นมนุษย์หรือว่าเป็น AI กันแน่จะทำอย่างไรพูดคุยกับคุณณัฐ พยงศรีนักวิชาการ คอมพิวเตอร์ชำนาญการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในช่วงเล่าเรียงนะครับ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับนางสาวธิติพัฒน์ โชติเดชาชัยนันท์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้รับมอบจากนายกฤษดา จีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับเพื่อไปตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมในโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราชมาตรการแก้ไขหนี้ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อลูกหนี้รายย่อยธนาคารออมสินนะครับตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกภาคส่วนเร่งช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนโดยธนาคารออมสินได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ 13 ตุลาคมเป็นต้นมานะครับโดยมีการออกมาตรการให้ความช่วยเหลือ ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือลูกหนี้รหัส 21 ที่ประสบกับปัญหาการผ่อนชำระและบางส่วนก็มีสถานะเป็น NPL นะครับพร้อมกับได้เชิญลูกหนี้รายย่อยเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวด้วยนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนโดยจะลดภาระการผ่อนชำระรายเดือนนะครับแล้วก็บรรเทาปัญหาสภาพคล่องให้กับลูกค้าสินเชื่อของธนาคารนะครับและนอกจากนี้ครับ ยังมีกิจกรรมออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ให้กับลูกค้าสินเชื่อของธนาคารและก็ประชาชนที่มีความสนใจด้วยนะครับด้วยการจัดอบรมฝึกอาชีพเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้ และแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับและพร้อมกันนี้ครับยังจัดให้มีตลาดนัดออมสินเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการและเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย โดยมีร้านค้า ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสินเข้าร่วมในงานดังกล่าวรวมถึงร้านค้าชุมชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรด้วยนะครับร่วมออกร้านในตลาดนัดออมสินที่ว่านี้นอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมเป็นการให้ความรู้ทางการเงินกับประชาชนที่สนใจด้วยนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set diary จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 422-1075 422-1075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า GSB Plus สำหรับลูกค้าสินเชื่อของธนาคารออมสินนะครับซึ่งเป็นลูกค้าปัจจุบันโดยจะมีวงเงินไม่เกิน10ล้านบาทนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้น1ปีแรกในช่วงปีแรกนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ 5.495 นะครับ 5.495 ถูกอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า GSB Plus นะครับซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้า จะเฉพาะลูกค้าที่เป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารเท่านั้นนะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นในปีแรก จะอยู่ที่ร้อยละ 5.495 นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า GSB Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยครับ แล้วก็มีวงเงินสินเชื่ออยู่ที่10ล้านบาทคำถามคือการคิดดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงปีแรกธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 27 พฤศจิกายนจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณปวีณาสายทองนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเรื่องราวของปอดอักเสบปริศนาตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับอาจารย์วสันต์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับต้องกังวลไหมอาจารย์ บังเอิญมาปริศนาเนี่ยอาจารย์
สำหรับประเทศไทย สำหรับตอนนี้ ไม่ปริศนาแล้วนะครับ
ไม่ปริศนาแล้วนะ
ไม่ปริศนาแล้วนะ
ก็ยังชั่วหน่อยแหม
ครับกังวลไหมเหรอฮะประเทศไทยน่าจะกังวลน้อยกว่าประเทศอื่นฮะ
ฮะ อ้าวครับ
คือถ้าเผื่อเราดูเนี่ยก็แต่เดิมนี่จะมีข่าวออกมาใช่ไหมฮะเรื่อยๆเนี่ยก็บอกโรคทางเดินหายใจเฉียบพลัน
ครับ
ก็เพิ่มสูงขึ้นนะฮะเรื่อยๆในประเทศจีนเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าจริงๆสาเหตุเนี่ยก็คือการที่มีการ
ครับ
ล็อกดาวน์ฮะ
ฮะ
การที่ คือตอนนี้เรากำลังจะทำงานเราก็ไปถอดบทเรียนต่างๆออกมานะฮะก็พบว่ามีประเด็นหนึ่งครับก็คือว่าในช่วงที่มีการระบาด ของโควิด -19 เนี่ย เราก็มีการล็อกดาวน์ประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนจะมีการล็อกดาวน์มากเป็นระยะเวลานานนะครับ
ครับ
มันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าช่องโหว่ของภูมิคุ้มกันขึ้น ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า immunity gap นะฮะ
อืม ฮะ
หรือหนี้ทางภูมิคุ้มกันที่ต้องจ่ายคืน อันนี้เป็น immunity debt นะครับอันนี้เป็น
ครับ
คำที่ยังไม่เป็นทางการนะฮะเขาเรียกปรากฏการณ์ที่บ่งชี้ว่าเนื่องจากว่า คนในชุมชนนะโดยเฉพาะเด็กเนี่ยครับ ก็จะมีการสัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆเนี่ยลดลง
อืม
ในช่วงที่มีมาตรการล็อกดาวน์หรือเว้นระยะห่างทางสังคม
ฮะ
ทำให้ประชาชนซึ่งก็คือส่วนใหญ่เด็กเนี่ยนะครับ ไม่มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อเหล่านั้น
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยพอมาตรการต่างๆถูกยกเลิกกระทันหันเนี่ยทำให้เด็กเนี่ย ต้องไป ได้มีเชื้อเข้ามาในร่างกายก็เลยเกิดเป็นโรคกันขึ้นมาเนี่ยครับ
อืมครับ
จะเป็นลักษณะแบบนั้นนั้นโรคที่เราจะเห็นชัดว่าเกิดขึ้นกับเด็กในเมืองจีนนะฮะหรือประเทศจีนเนี่ย ก็คือไวรัสทางระบบทางเดินหายใจ นะฮะก็จะมีพวกไข้หวัดใหญ่ ไรโนไวรัส ไวรัส respiratory syncytial adenovirus ไวรัสโคโรนา 2019 มีไม่มากนะฮะเพราะส่วนใหญ่เราจะมีภูมิกันแล้ว แล้วก็เป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งก็คือไมโครพลาสมานิโมเนียครับ ที่เราเห็น หรือว่าที่ปรากฏขึ้นในประเทศจีนเป็นจำนวนมาก
กับของเราไม่ได้มีอย่างนั้นใช่ไหมฮะหรือว่ายังไม่แน่
ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศเราแตกต่างฮะ
ใช่ใช่ใช่
ของเราเนี่ยไม่ได้ล็อกดาวน์แบบเขาเพราะฉะนั้นเด็กของเราเนี่ย จะมีโอกาสที่มีการติดเชื้อตามธรรมชาติมีการฉีดวัคซีนอะไรแบบนี้อยู่
ครับ
ระดับหนึ่งฮะเพราะฉะนั้นของเราไม่ค่อยได้เป็น เขาเรียกว่า surge ขึ้นมาหรือจำนวน มีการ เพิ่มมากขึ้นอย่างผิดปกติเนี่ยเราจะไม่มีแบบนั้น
ครับ
แต่ของจีนมีเพราะว่าตอนที่ล็อกดาวน์เนี่ย เด็กก็ไป โรงพยาบาลไม่ได้ปกติเด็กเนี่ยก็จะมีโปรแกรมการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆใช่ไหมครับแต่ในช่วง
ครับ
2-3 ปีเนี่ยจะไม่มีแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นช่องโหว่แบบนี้ก็เกิดในหลายประเทศนะฮะ
อืม
ในอเมริกาก็เกิดออสเตรเลียก็เกิดนะเป็นแบบนี้
ฮะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เรียกว่าช่องโหว่ของภูมิคุ้มกันเนี่ยซึ่งไม่ได้เป็นถาวรนะฮะ คือจะเป็นอยู่สักพักหนึ่งอ่ะจนภูมิคุ้มกันของเด็กเนี่ยเริ่มเรียนรู้หรือว่าเริ่มได้รับการฝึกซ้อมใหม่
อ๋อ ครับ
นะฮะมีไวรัสเข้ามามีแบคทีเรียเข้ามาเนี่ยก็จะค่อยๆแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็เป็นปกติ
ฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีการ surge ขึ้นมาให้เห็น ในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มีการล็อกดาวน์เยอะๆ
ครับ
อย่างเช่นที่นิวซีแลนด์หรือว่าออสเตรเลียเมื่อก่อนนะฮะหรือในเมืองจีนอย่างเงี้ยครับ
ครับ อาจารย์ของเขากับของเรานี่ตอนล็อกดาวน์ต่างกันยังไงครับอาจารย์ครับ
ของเขานี่ก็คือเวลาเขาล็อกดาวน์เขาล็อกจริงจังนะครับ ของเราเนี่ยมันไม่เชิงแบบนั้น ของเรายังเดินทางไปไหนมาไหนได้ เราจะมีเป็นระยะห่างทางสังคมมากกว่าใส่หน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยครับไม่ได้
ฮะ
ล็อกให้อยู่กับบ้านของเขานี่จะอยู่กับ
ของเขานี่คืออยู่กับบ้านเลยใช่ไหมอาจารย์
บ้านเลยฮะไม่ให้ออกไปที่ไหนเลยอะไรเงี้ยครับ
เหมือนในหนังเลยใช่ไหม
เหมือนในหนังเลยฮะแล้วไม่ให้คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้า
คนนอกไม่ให้เข้าอ๋อ
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าของเขาเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้รับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยด้วยไวรัสต่างๆที่พึงจะควรได้รับการกระตุ้นในช่วงที่เคย
ครับ
มีการระบาด
อ๋อ
คือการระบาดนี่เป็นสาเหตุทำให้ ไวรัสแบคทีเรียตัวอื่นเนี่ยหมดโอกาสหรือมีโอกาสน้อยที่จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ครับ
เพราะภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเหมือนทหารนะต้องซ้อมอยู่ตลอดเวลา
ฮะฮะฮะ
ทีนี้พออ่อนซ้อมหน่อยนี่ก็ลืมขี้ลืมมากเลยนะพอไม่ได้อ่อนซ้อมสักหน่อยเนี่ยลืมไปหมดเลยว่าเฮ้ยไข้หวัดใหญ่เป็นยังไงไรโนไวรัสเป็นยังไง respiratory syncytial เป็นยังไง
ครับ
ไมโครพลาสมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเด็กเนี่ยมาออกันอยู่เต็มเลย ที่โรงพยาบาลซึ่งจะอยู่ในเขตจังหวัดภาคเหนือนะครับของประเทศจีนแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้เราเนื่องจากว่าหลังจากที่ โรคโควิดเริ่มสงบลงเนี่ยมันก็มีการถอดบทเรียนออกมาฮะ ถอดบทเรียนออกมาเนี่ยแล้วก็มีข้อ ระบุออกต่างๆเนี่ยว่าเอ๊ะมันจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ
อืม
โดยเฉพาะการแก้ปัญหา ลักษณะของภูมิคุ้มกัน หรือช่องโหว่ของภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาก็ออกมาประมาณ8ข้อนะฮะ
ครับ
คือข้อที่1เนี่ยคือว่าการผ่อนคลายมาตรการในครั้งต่อไปเนี่ยนะฮะ ถ้าจะมีการผ่อนคลายเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่ใช่ว่า ชั่วข้ามคืนก็ยกเลิกอย่างเงี้ยอย่างที่จีนทำเนี่ยอันตราย นะครับ
โอ้ฮะ
แล้วก็จะต้องมีการเฝ้าติดตามเชื้อต่างๆตลอดเวลาหลังจากที่โควิดเนี่ยเริ่มซบเซาลงนะฮะ
ครับ
การติดตามเนี่ยเขาทำไง เขาก็ตรวจ น้ำเสียฮะเพราะว่าบรรดาหมู่บ้านต่างๆหรือชุมชนเนี่ยก็จะคือถ่ายลงมาแล้วไวรัสจะไปอยู่ในนั้นก็ไปตรวจก่อนส่วนใหญ่เนี่ยคนยังไม่เจ็บป่วยนะครับก็จะพบสายพันธุ์ใหม่ๆก่อนแล้วให้ระวัดระวังตัวแล้วจากนั้นก็ตามไปเก็บ
อ๋อ ครับ
ในคนไข้ในโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งอันนี้เราก็จะเห็น
อืม
ว่ามีเชื้ออะไรค่อยๆเพิ่มขึ้นหรือเชื้อไหนลดจำนวนลงนะอันนี้เป็นข้อ2ข้อ3เนี่ยเน้น การที่จะทำให้ลักษณะของการเกิดช่องโหว่นะฮะหรือเป็นหนี้ภูมิคุ้มกันที่จะต้องจ่ายเนี่ยวิธีการทำก็คือฉีดวัคซีนฮะ
ครับ
วัคซีนเนี่ยก็ต้องหันกลับไปฉีดและเด็กๆเนี่ยก็มีโปรแกรมฉีดฮะก็ต้องกลับไปฉีดช่วงของจีนเองเนี่ยเด็กไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยอยู่แต่ในบ้านเนี่ยก็ขาดหายไปเน้นต้องกลับมาใหม่ แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะต้องเน้นไปที่ประชาชนกลุ่มเปราะบางฮะ และประการที่4เนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนเนี่ยเกิดความตระหนัก ว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ว่าพอ
อืม
โควิดหายแล้วเนี่ยจะหายกันไปเลยมันจะมีไอ้ลักษณะแบบเนี้ย โรคทางเดินหายใจต่างๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาได้อีกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะต้องมีมาตรการในข้อที่5นะฮะเฉพาะกลุ่มเลยที่เป็นกลุ่มเปราะบางซึ่งก็คือเด็ก ผู้สูงอายุและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับจะมีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วอันที่6คือ รัฐเนี่ยต้องลงทุน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไว้เลย
ครับ
อย่างตอนนี้ประเทศเราเนี่ยจะมีฮะก็คือศูนย์ต่างๆที่จะตรวจไวรัสอย่างรวดเร็วนะครับ500แห่งโดย PCR นี่มีและประเทศไทย
ฮะฮะ
หรืออย่างที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรเนี่ยตอนนี้มีพื้นที่ 2-3 ไร่พร้อมไว้แล้วสำหรับโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ยฮะซึ่งจะเป็นจะต้องมีเพราะเราไปดูแล้วเนี่ยอย่างจีนเนี่ยก็อาจจะไม่ทันระวังตัวก็ได้เพราะปรากฏว่าเด็กเนี่ยไปออยู่ในโรงพยาบาลเต็มเลย ซึ่งพอเด็กไปออยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะไปติดกันเอง
อืม ครับ
แล้วก็ติดหมอพยาบาลด้วย
ไปเลยทีนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ต้องมีพื้นที่ต้องมีอะไรเตรียมไว้เลยอะครับ
ครับครับ
แล้วก็ต้องมีความร่วมมือระหว่างต่างประเทศและข้อ8ที่สำคัญคือจะต้อง ยืดหยุ่นและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้นะฮะ
อืม ครับแม้แต่อย่างจีนนี่แผ่นดินเขาใหญ่เหลือเกินนี่ครับเวลาเขาเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมันเป็นด้วยว่าพลเมืองเขาเยอะด้วยหรือเปล่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวมันจะมาระบาดเร็วเหลือเกินเนี่ยอาจารย์นะ
ใช่ครับแล้วของเขาก็ เข้าสู่หน้าหนาวด้วยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยซีกโลกเหนือจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
อ๋อ ใช่ใช่
ก็จะเป็นเมืองจีนประเทศจีนนะฮะอเมริกาก็เป็นนะฮะอเมริกาเนี่ยมีการระบาดมาแล้วก็คือ respiratory syncytial คือมันติดทางเดินลมหายใจฮะของอเมริกานี่จะเห็นตัวเดียวนำขึ้นไป
ครับ
นะฮะแล้วก็ออสเตรเลียก็เช่นเดียวกัน แต่นั้นไม่ใช่เฉพาะจีนนะฮะจริงๆแล้วอ่ะ
ฮะ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยเกรง จีนเนื่องจาก อู่ฮั่นมาก่อนเพราะว่าตอนที่อู่ฮั่นระบาดเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือหรือไม่ได้ข้อมูล อันนี้ก็ จริงๆเนี่ยข้อมูลที่มาจากไหนข้อมูลที่มาจากประเทศจีนเองนะครับประเทศจีนเนี่ย
เขาก็ไม่รู้มาอาจารย์ตอนแรก
เพราะใช่ฮะ
<laughs> มันใหม่แล้วกันนี่
ของจีน ใช่ใช่ตอนนี้จีนก็เลยทำตัวดีเลยฮะคือรายงานไปให้ทางองค์การอนามัยโลกทราบนี่พอองค์การอนามัยโลกเห็นว่าเอ๊ะ
ครับ
ทำไมจำนวนเพิ่มขึ้น ที่กับปีก่อน
ครับ
นู้นเนี่ยนะฮะก็เลยถาม จีนว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นระบาดเป็นเชื้อตัวไหนกันแน่
ฮะ
ซึ่งถ้าเผื่อองค์การอนามัยโลกถามประเทศสมาชิก หรือถามประเทศไทยต้องตอบภายใน24ชั่วโมงครับ
ครับ
เขาก็ตอบไปว่าอ๋อไม่ต้องกังวลเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิม นะฮะก็เป็นไข้หวัดใหญ่ไรโนไวรัส respiratory syncytial adeno mycoplasma แล้วก็มีนิดหน่อย
ครับ
ก็คือโคโรนาไวรัสเนี่ยครับ
เออแค่นั้นเอง
ก็เลย ก็เท่านั้นเองแล้วก็ทางองค์การอนามัยโลกก็ไม่ได้ มีมาตรการอะไรออกมาก็บอกงั้นก็เฝ้าระวังไปได้คำตอบแล้วอย่างเงี้ยครับ
เออครับเอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากมายแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของวิธีการแพร่ระบาดของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับโควิดไหมอาจารย์
เป็นอันนี้เป็นระบบทางเดินหายใจฮะคล้ายๆกันฮะ
ครับ
วิธีการก็คือกินร้อนช้อนกลางแต่ว่าจะหนักไปทางล้างมือให้สะอาดฮะ คือติดไม่ง่ายเท่า โควิดฮะแต่ว่ามันจะติดทางการสัมผัส
ครับ
ฉะนั้นพวกเด็กเนี่ยคือบางทีก็เอามือไปป้ายนู่นป้ายนี่ใช่ไหมมาใส่ปากใส่จมูกเนี่ยเป็นลักษณะของเด็ก
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องล้างมือบ่อยๆโดยเฉพาะของเด็กนะฮะจะเป็นอย่าง
ครับ ครับ ส่วนถ้าติดแล้ว
ถ้าติดแล้วอ๋อพวกนี้มันเป็นไวรัสดั้งเดิมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเขาก็มีวิธีการอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่จะรักษานะฮะป้องกันและรักษาบางตัวก็มีวัคซีนอะไรเนี่ยตอนนี้ประเทศจีนก็ระดมฉีดวัคซีนเหมือนเดิม คือเด็กเขาจะมีโปรแกรมฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่เพราะเป็นไวรัสดั้งเดิมฮะ
ครับ
รู้กันอยู่แล้วว่าจะมีใช้ยาอะไรจะฉีดวัคซีนตัวไหนอะไรเงี้ยหรือจะมีกรรมวิธียังไงในการรักษานี้ โอเคสิ่งที่เขากังวลหลายคนกังวลคือกลัวว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่มากกว่า
อืม
กลัวว่าจะเป็นไวรัสอะไรที่เขาไม่รู้จัก ที่เขาไม่มีวัคซีนที่เขาไม่มียาเขากลัวตรงนี้มากกว่า
ครับนี่อาจารย์
ทีนี้
ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าสมมติเกิดมันมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเอาละอาจจะไม่ได้เกิดที่จีนสมมติเกิดประเทศไทยซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยนะอาจารย์นะ
ครับ
เกิดมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีหลักมีวิธีคิดยังไงที่จะรู้ว่ามันใหม่หรือมันไม่ใหม่หรือมันอะไรยังไงเดี๋ยวจะเหมือนจีนตอนโควิดเนี่ยอาจารย์นะ
โอ้เดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยครับ
ครับ
คืออย่างที่หน่วยที่ผมทำงานอยู่เนี่ยฮะ
ครับครับครับ
จะเป็นการถอดรหัสพันธุกรรมเพราะฉะนั้นสมมติมีโรคต้องสงสัยนะฮะ
ต้องสงสัย
คือต้องสงสัยก็คือว่าเวลาคนมาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ตรวจด้วยวิธีไหนก็ไม่พบแต่รู้ว่ามีการติดเชื้อ ปอดมีการอักเสบอันนี้มันจะต้องเป็นโรคติดเชื้อแน่นอนเขาก็จะสวอปมาฮะแล้วส่งมาที่ห้องแลบ
ครับ
เราก็มาสกัดสารพันธุกรรมและถอดรหัสพันธุกรรมเราจะรู้เลยฮะภายใน 24-48 ชั่วโมง
ครับ
ว่าตัวเนี้ยเป็นอะไรสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เก่า สายพันธุ์ใหม่เนี่ยเท่าที่ประสบการณ์ของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกรวมทั้งผมด้วยเนี่ยนะฮะมันไม่มีอะไรที่ใหม่ถอดด้ามนะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็น all new ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ไม่มีนะฮะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ minor change หรือ major change จากไวรัสอะไรต่างๆมาก่อนอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมันต้องมีสักอย่างหนึ่งอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย ใช่มันต้องมีอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ฮะแล้วเราก็จะรู้อ๋อไอ้ตัวนี้เหรอมันคงจะกระโดดมาจาก สัตว์ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย
ฮะฮะ ครับแต่ประเภทออกมาจากป่าเลยนี่ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีฮะยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีฮะ
กลัวกลัวตรงนี้แหละฮะมาจากป่าเนี่ยไม่รู้มาจากไหน
อันนี้มันก็ เข้าใจได้ครับมันเป็น zoonosis ก็คือจากป่ามาสู่คน
ครับ
แล้วพอเขามีความพยายามที่จะมาอยู่ในคนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการร่างกายแล้วก็ต่อต้านรุนแรงเพราะฉะนั้นจะมีคนล้มป่วยเจ็บตายเยอะ
เออ
แล้วก็ไวรัสก็ค่อยพัฒนาตัวเองให้อ่อนกำลังลงเหมือนโควิดเนี่ยฮะ ตอนแรกนี่ก็รุนแรงมาเดลต้าใช่ไหมครับก็ตายเยอะ
ครับ
แล้วระยะหลังนี่ก็เป็นโควิดก็มารยาทดีขึ้นรุนแรงน้อยลงอยู่กันเป็นมากขึ้นเงี้ยครับ
อืมครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับรู้จักมารยาทนะฮะแต่ว่าต่อไปนี่ไม่แน่
ใช่ครับ
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เราก็ถึงต้องเฝ้าระวังกันตลอดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะต้องมีการเก็บสิ่งส่งตรวจมาตรวจเป็นระยะระยะฮะประมาณเดือนหนึ่งเดือนละครั้งเนี่ยครับ
ครับ อ๋อฮะอาจารย์ตอนที่โทษนะตอนที่อาจารย์ศึกษาปริญญาเอกเนี่ยเขามีการเก็บสถิติไหมครับว่าไอการแพร่ระบาดของเชื้อลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีเกิดโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเป็นรอบๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
คือเราเคยเราไม่ได้ไม่มีสถิติฮะแต่มีข้อมูลนะฮะ
ไม่มีสถิตินะฮะ ฮ่าฮ่า
ก่อนหน้าโควิดก็จะเป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่ถ้าจำได้นะครับ
ไข้หวัดใหญ่
ที่ระบาดหนักหน่อยในเมืองไทยและทั่วโลกนะแต่ก็ไม่ได้
ฮะ ไม่ถึงขนาดโควิด
ถึงขนาด
อ๋อ
ย้อนกลับไปอยู่100 ปีก็คือไข้หวัดสเปนนั่นแหละครับ
สเปน อ๋อนั่นคือหนักๆเลย100ปีแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสกลับมาก่อน100
ใช่ฮะ
ปีหรือเปล่าถูกไหมฮะ
คือตอนนี้เนื่องจาก ภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็การเดินทางไปมหาสมุทรเนี่ยง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นใช่
คือจากป่าเนี่ยเราสามารถเดินทางจากป่ามากรุงเทพได้ภายใน24ชั่วโมง
กับ
หรือที่ไหนในโลกได้24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไวรัสก็ตามคนมานะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดนี่มันจะง่ายขึ้นเร็วขึ้นไวขึ้นนะฮะ
อ๋อ เนี่ยนะฮะอากาศร้อนๆแบบนี้โลกมันเปลี่ยนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่เราจะเจอสายพันธุ์ใหม่ๆจากป่าไหมฮะ
มีโอกาสสูงฮะเพราะว่าสัตว์เองนี่มันก็
อืม
ถ้าเบื่ออากาศร้อนมากๆใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรจะกินมันก็ออกมาในที่ชุมชนเงี้ยฮะก็
ครับ
มีการแพร่กันได้ฮะอันนี้
ครับ
ถึงจะต้องระมัดระวังอันนี้ถึงทำไมองค์การอนามัยโลกถึงมีโปรเจกต์ที่เรียกว่า Disease X ขึ้นมา
อืม
ก็คือเป็นโรคในอุดมคติก่อนแต่เตรียมเนื้อเตรียมตัวว่าจะยังไงแล้วก็ไปทำนายทายทักเลยว่าเอ๊ะมันจะมี ตัวไหนบ้างนะที่มันน่าจะระบาดจากสัตว์มาสู่คน
ครับ
แล้วก็ลงทุนเลยฮะเตรียมวัคซีนเตรียมยาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ
อ๋อ ครับอย่างเชื้อบางตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงขึ้นเป็นไปได้ไหมอย่างเช่นมาลาเรียเป็นต้นเนี่ยอาจารย์ฮะ
คือของมาลาเรียนี่อันนี้จะไม่ได้เป็นไวรัสนะฮะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ลักษณะของเขาเนี่ยมันมีแล้วระยะเวลา พัฒนาอยู่ในคนมานานแล้วฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีเชื้อรุนแรงบ้างแล้วก็ไม่รุนแรงบ้างดื้อต่อยาบ้างมนุษย์ก็ฉลาดขึ้นก็ผลิตยาตัวใหม่ออกมา
ครับ
คล้ายๆอยู่พออยู่ด้วยกันได้
อ่าที่ผมถามนี่ไม่ใช่นะ
และจำนวนผู้ที่ติดมาลาเรียก็ลดลงนะฮะ
ฮะ ใช่ครับแต่ว่า
ตอนนี้ โรคเก่าๆอย่างเช่น HIV ลดลง
อ่า
TB ลดลงอย่างเงี้ยครับ
ครับ เนี่ยครับกลัวมันจะไป อะไรนะครับไป merge <laughs> กลายเป็นตัวใหม่ขึ้นมา
ถ้าเผื่อเป็นเมอร์ถ้าเป็นตัวใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นไวรัสฮะ
ไวรัสนะฮะง่ายกว่าใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเผื่อใช่ครับจะทำเขา เพิ่มจำนวนได้รวดเร็วแล้วก็จีโนมเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายในการที่จะมีการไปควบรวม
ครับ
หรือผสมข้ามสายตระกูลข้ามสายพันธุ์กันแต่ถ้าเกิดเป็นพวกจุลชีพตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะหรือพวก จุลชีพหรือ อะมีบาอะไรพวกนี้อันนี้จะค่อนข้างช้าหรือนานนะฮะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นอะไรปุ๊บปั๊บได้
ครับครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ถ้ามันโผล่มาใหม่คงจะได้มีโอกาสรบกวนคุยกับอาจารย์ใหม่นะฮะ
ได้ครับ
นะครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับศาสตราจารย์เกียรติคุณวสันต์จันทราทิตย์นะครับหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าข่าวก็เอาเป็นว่า ไม่ได้เป็นปริศนาอีกต่อไปแล้วนะครับก็ดีครับได้เรียนรู้เขาว่าไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกเพียงแต่ว่าถ้ามันใหม่จริงๆเนี่ยโควิดเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าเรียง วิธีการสังเกตว่า คนที่เราสนทนาอยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นมนุษย์หรือว่าเป็น AI ทำอย่างไรพูดคุยกับคุณณัฐ พยงศรีนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า GSB Plus ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มอบให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารเนี่ยนะครับ ธนาคารเดิมนะครับที่ยังเป็นอยู่ วงเงินสินเชื่อที่ให้ไว้เนี่ยคือไม่เกิน10ล้านบาทด้วยกันคำถามคือการคิดดอกเบี้ยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยปีแรกเนี่ยร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ